ตายพ่อมึงอะตายสัตว์แน่จริงมึงอย่าวางไอ้กากแหม มึงโทรไม่ให้ปิดเครื่องเอาดิมึงไม่ปิดกูไม่เลิกโทร ทะลึ่งตึงตังแล้ว ไอ้เหี้ยอะไรไม่อยากวางดิวายกูอ่อนว่าเด็กอ่อนน่ะ กูโทรแล้วด่าแล้ววางอากาศชิบหายเลยอ่ะไม่กล้าสู้ป๊อตชิบหายเลย ไอ้ควาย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 ไอ้ควาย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 น่ะโดนกูก่อน โหแม่งอ่อนว่ะกระจอก ไอ้เฟีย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 เฟีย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 ไอ้เฟียไอ้เฟีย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 ไอ้เฟีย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 ไอ้เฟีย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 ไอ้เฟียเฟียเฟียไอ้เฟีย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 ไอ้เฟีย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 ไอ้เฟีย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 ไอ้เฟีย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 รับดิไอ้เฟีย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  ไอ้เฟีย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  ไอ้เฟียไม่เป็นไรมันมีสองเบอร์ครับ เบอร์นี้ไม่รับมันก็โดนอีกเบอร์นึงอะครับ มีสองเบอร์ไม่ต้องห่วงครับ มีสองเบอร์มีสองเบอร์ไม่ต้องกลัว เชอะเชอะหาถูกที่แล้ว
ตอนนี้เราโทรไปหาเกียร์นะครับที่โทรไปหา SexPhone
ติดติดติดก่อนติดเดี๋ยวนี้ ติดติด โอ้ขอบคุณคุณคุณกันโซ่ เอฟ ซี ด้วยนะครับผมอืมคน คนกันโซ คนกันโซ่ อะไรก็ทางมันเถอะ มันไม่ติดวะ โอ้ไปเบอร์เก่าแม่งแล้วแหละมันต้องติดคุณฟีฟ่าสามด้วยมันต้องติด แม่งทะลึ่งมาก ปอดว่าอะไรวะคงของเล่น SexPhone แล้วแค่เนี้ย อ่อนชิบหาย เฟีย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  แม่งปอดว่ะ
ไอ้เฟีย
ไอ้ชัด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 ชัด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 ไอ้ชัดไอ้ชัดไอ้สัตว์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 มึงอย่าวางดิมึงแน่จริงมึงเก่งยิ่งเหรอวางไอ้โรคจิตไอ้สัตว์โทรมาขอโน่นนี่เอาวางทำไมมึงอย่ามาโรคจิต มึงอย่า โทรมาโรคจิตมาขอ SexPhone SexPhone แล้วจะมาวาง ไอ้ออนไอ้ออนไอ้ออนไอ้ปอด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  กดตัดสายแล้วครับเริ่มนะครับเริ่มสู้ไม่ไหวแล้วครับ เริ่มกดตัดสายแล้วครับเกิดอาการหูสั่นแล้วครับตอนนี้ มา ไอ้ปอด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 ปอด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  แม่ง ไม่รับล่ะ ไอ้กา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 ก ไอ้กากไอ้กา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 ก ไอ้กา ไอ้กา ไอ้กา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 มึงแน่จริงมึงพูดสิมาโทษโรคจิตเนี่ยมึงขอมาขอชั่วชั่วอะไรเนี่ยมึงมา SexPhone มึงจะมากันเรื่องอะไรครับครับท่านอะไรจะโทรมาหาน้องกูเนี่ยแล้วมาขอ SexPhone มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยได้ลงไปจับมึงมึงมาลงมาครับ กูว่านะมันไม่ได้หูสั่นหรอก ไอ user ที่อยู่ในห้องนี้แหละครับแม่งหูสั่น หูแม่งสั่นกันหมดแล้ว หูสั่นกันเลยทีเดียวเชียว เสียใจไหมครับที่ทุกคนหูสั่นแทนเหนื่อยแทนผมใช่ไหมหรือว่ากูฟังแค่นี้กูก็หูสั่นแล้ว มันบังอาจมากที่มันไม่รับโทรศัพท์ อ้าวเฮ้ยแม่งปิดเครื่องเลยนี่